โอ้โห
ไปว่าบ้าน
ไปไหนแล้วหาไม่เจอเลยโอ้ยพี่ต้นกล้าก็ไปแล้วมันคืออะไรเนี่ย
ของพี่ไปถึงบ้าน เกม
เกม เกมน่าเล่นนะเนี่ย ถ้าของใครไปไกลกว่าคนนั้นชนะเหรอ
ของพี่ไปหลังบ้านอยู่ทุกทีเลย
แล้วได้อะไรเป็นของขวัญล่ะ
น้องมาเร็ว ถ้าน้องไม่มาเดี๋ยวพี่จะไม่เล่นกับน้องนะ ก็นั่ง
ได้
ได้
หนึ่ง
บ้าเรื่องบ้าบ้า ไก่เนี่ย
อุ้ยของใครเนี่ย
โอ้ พี่ไปไกลอยู่
โอ้
พี่ชนะถึงนี่เลย
โอ้
โอ้โห
ครั้งนี้พี่ชนะ
น้องเอ๋ย Happy birthday
พี่ไปไกล
คุณน้องบุญน้อย กับเด่น
น้องมา1 2 3
1 2 3
มาเร็ว
คำเด่นคำเด่นคำคำบัม
ของเล่นใช่ไหม
พี่เอาสีเหลือง
สีส้ม
เอาสีส้มไหม
ว้าว
ครับ
ล่ะ
เอาสีส้มให้น้องล่ะ เห็นไหม สีส้ม
เบิด
สีส้ม
สีส้ม
มา ส้ม
ส้ม
โอ้โหของพี่ไปไกลอยู่
ของน้องมาติดพัดลมเลย
ของพี่ไปหลังบ้านเลย คุยแล้วพี่ พี่เอา มา
โอ้เก่งจังเลยพี่ต้นกล้าช่วยน้องเนี่ยสามัคคีกันมากเลยพี่กับน้องรักกันมาก
พี่รักน้องกว่า แต่ถ้าน้องร้อง
ถ้าร้องร้องร้องนั้น ถ้า ร้อง
อ่ะ
แล้วก็
ๆนาทำหน้า
นี่ไง เขียว
มีสีเขียวมีสีอะไรอีก
น้อง
สีฟ้ากับสีส้ม
กับสีฟ้า
กับสีเหลือง
อืม
กับที่เดียว
ของพี่ก็มีสีเหลืองสีเหลือง สีชมพูสีฟ้าอ่ะ หนึ่ง สองสามกัน
จะ ร่ำ
โอ้
โอ้ยพี่ต้นกล้าไปนู่นเลย
น้องเล็กนิดเดียวอ่ะ
น้องไปนู่น
น้องอะไรเนี่ย
พี่ก็ต้องอยู่ทางนี้หรอกนะ น้องนั่งทางนี้
มาน้องก็หวังนะ
โอ้พี่ต้นกล้านี่เก่งจังเลยเสียสละให้น้อง
มาน้องมา เริ่ม
แก้ม
โอ้โหไปนู่นเลย ของน้องนาไปถึงไหนดีดเร็ว โอ้ไปถึงตะกร้าถุงเท้าเลย ว้า
พี่
ว
เป็นดมละ
น้องชนะ
น้องเป็น
พี่แพ้
ดมละ
พี่แพ้ แต่ที่จริงถ้าใครไปหลังบ้านก็
น้องเป็นดมละ
ชนะ
โอ้พี่ต้นกล้าของน้องพี่ต้นกล้าอยู่เห็นไหมของน้องอยู่ไหน โอ้เก่งจังเลยช่วยน้องหาด้วย เป็นพี่น้องที่รักกันมากๆเลยนะเนี่ย
ร้องกันกัน
มา
สามเอวจำ
จับ โอ้ ของพี่ไป นี้เลย ยังไม่ชนะทีพี่ ของน้องแพ้พี่ชนะ
น้องครับ นะ แม่ของน้อง แม่ของน้องดี
มา หนึ่งสอง
ย่า
โอ้
เอาของเป็นไก่ดูค่ะ
โอ้ย ใครชนะจะได้กินไก่ KFC วันเนี้ย
มา น้องไปเอามา
เอาเร็ว5-3แล้ว พี่ต้นกล้าได้5แต้มน้องนาได้3แต้ม
น้องลิว น้องนาแพ้กว่าเรา มาหนึ่ง
เอาน้อง ฉันก็
ครับ
นะ
น้อง
เอาพี่ก็ยิง พี่กล้าไปถึงนู่นเลย
พี่หกแต้มแล้วพี่หกแต้มแล้ว
6-3 อ๋ อ ช่วงนี้โควิดโคโรนาเราต้องเล่นอยู่บ้านใช่ไหม
ใช่
แล้วเราก็ต้องท่องการบ้านอยู่ที่บ้านใช่ไหม
อย่านั่งกันนะ
เราต้องท่องหนังสืออยู่ที่บ้านด้วยใช่ไหม เราต้องช่วยกันดูแลตัวเองใช่ไหม ต้องป้องกันตัวเองใช่ไหมพี่ต้นกล้า
ฮะ
โควิดโคโรนานี่เราต้องป้องกันตัวเองใช่ไหม
ใช่กับผ้าปิดจมูก
ถูกต้องเก่งมาก
เป็นดังมาก
แล้วเราก็ต้องทำอะไรอีก ก่อนที่เราจะไปจับราวบันไดเราต้องทำยังไงอีก
ปิดผ้าปิดจมูก
ปิดผ้าปิดจมูกแล้วถ้าเราจับราวบันไดแล้วเราต้องทำยังไง
บี
ล้างมือ
ล้างมือกับ
เจลล้างมือ
เจลล้างมือเจลแอลกอฮอล์ใช่ไหม ทุกคน ดูแลตัวเองอยู่บ้านเพื่อสุขภาพของตัวเองใช่ไหม
แล้วก็น้องปิดดาวหมูด้วย
ใช่
บอกคนอื่นเลยว่าเราต้อง
น้องปิดดาวหมู
ช่วยกันอยู่บ้าน
สีน้ำฟูน้องปิดดาว
เราต้องช่วยกันอยู่บ้าน
น้องปิดจมูกด้วยเก่งมาก
น้องปิดดาวหมูสีน้ำฟู
มาหนึ่ง
สีชมพู
เอา
น้องปิดจ้า
เดี๋ยวน้องเดี๋ยวเพิ่งยิง
ดักน้องเอลย่า
แยกว่า
โอ้ไปไหนกันเนี่ย
น้องสี่แต้มแล้ว
โอ้
ได้หกแต้มกว่าเยอะ
4 กับ 6
เดินเดินเดิน
เลข3รอบดูสิใครจะชนะ
เดิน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 
พี่ชนะ
เดินเดินเดิน
พี่ชนะแน่ ใครชนะได้กินไก่ KFC ใช่ไหม
ใช่
ต้องกิน FT ด้วย
โอ้สุดยอดน้องกินไก่
มา
KFC ด้วยน้องกินเยอะๆนะคะ
มา มาน้องมา
ต้องกิน เอลใช่
มา
ไก่ FD
โอ
ของพี่
้
นี่
น้องอันนาชนะหยุดแล้ว
เดี๋ยว
ไม่หนึ่งหนักฉันที
อ้าว5-6แล้ว น้องอันนาได้5แต้มพี่ต้นกล้าได้6แต้มเหลืออีก2รอบดูซิใครจะชนะ
หนึ่ง สอง สาม นี่
เอ้าเสมอ
พี่กับน้องพี่กับน้อง
เสมอ
สองคนเลย
เสมออ้าวเหลือตาเดียวตาสุดท้าย5-6แต้มดูซิจะเสมอไหม
มาน้องมา
น้องอันนาดีใจ เหลืออีกตาเดียวแล้วดูซิใครจะชนะ
พี่ชนะแน่พี่ยิงให้มันไปถึง
โอ้ยแล้วถ้าน้องอันนาชนะล่ะ
เวลาอัดไป
ก็ พี่อดกิน
จะ ขอกำลังจะ
พี่ชนะ
ของใครไปไกลโอ้ พี่ชนะของน้องอยู่นี่
เย้ เย้
พี่ต้นกล้าได้กินไก่ KFC ถ้าพี่ต้นกล้ากินไก่ KFC แล้วน้องไม่ได้กินไก่ KFC ทำยังไงล่ะ พี่ต้นกล้าจะแบ่งน้องไหม
แบน
เป็นผู้ชายที่เก่งมากเลยเก่ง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 ให้น้องกินไก่
เย้
KFC ด้วย
ไข่เอฟซีด้วย
น้องกินไก่ KFC ด้วยพี่ต้นกล้าแบ่งน้องด้วยเก่งมาก
ฮัลโหล
เราต้องรู้จักแบ่งปันใช่ไหมฮัลโหลเลยอะ
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ฮัลโหล แล้วค่อยมาเจอกันใหม่นะบอกเร็ว
มา ครั้งเดียวครั้งที่ศูนย์ละ
คนใหม่นะ ฮัลโหล
ฮัลโหล
ครั้งที่ศูนย์แล้ว
ฮัลโหล
ฮัลโหลอ่ะครั้งสุดท้าย
ครั้งที่ศูนย์แล้ว
อ่ะครั้งสุดท้ายครั้งสุดท้ายครั้งที่ศูนย์
มาน้องมา
มีครั้งที่ศูนย์ด้วย
แล้วไหนอ่ะน้อง
จ้าลา ลาดุจ้าลาลาดุจ้าลา
แล้วไหนอ่ะน้อง
ลาดุจ้าลา
น้องเอาลูกบอลอยู่ที่น้อง ไม่
มา ใส่ ไป เอาแบบนี้หว่าแหละถ้าเอาลูกบอลนี่มาโยนให้มันไกลมันไกลกว่า มา
อ้าว น้องไม่เล่นแล้วทำไงแล้วเนี่ย โอเค ถ้าน้องไม่เล่นแล้วเรามาไม่บ่ายกล้องก่อนเราบอกค่อยเจอกันใหม่นะ
น้องเอาเร็ว
อ้าวไม่บ่ายกล้องก่อนเร็ว
เร็ว เร็วมา
เอาโยนก่อนนะโยนบอลให้พี่ก่อนเร็วโยนบอลนี้โยนบอลนี้โยนบอลก่อนโยนเร็วโยนเร็ว
ถ้าไม่โยนไม่ได้ลูกโป่ง
โยนก่อนแล้วเดี๋ยวทำลูกโป่งให้ทำลูกโป่งให้ เร็วโยนก่อนแล้วทำลูกโป่งให้โยนดูสิโยนเลยนุโยนไปทางนู้น โยนไปเลย โยนหนึ่งสอง
เร็วน้องโยนป่ะ
สามโยนไปเลย
พี่ใส่ตะกร้า
อ้าวน้องอันนาเข้าไปในใต้โซฟาแล้วโอเค ไม่บ่ายกล้องก่อนไม่บ่ายกล้อง
บ๊ายบายค่อยมาเจอกันใหม่
ค่อยเจอกัน บ๊ายบา
บ๊ายบายขึ้นมา
ย บอกทุกคนว่าอย่าลืมใส่แมสปิดจมูกนะ
ใหม่
ถ้าออกจากบ้าน
อย่าลืมใส่แมสปิดจมูกนะถ้าออกจากบ้าน
พกเจลแอลกอฮอล์ด้วยใช่ไหม
ใช่
จับอะไรทุกอย่างแล้วก็ต้องล้างเจลแอลกอฮอล์ใช่ไหม
ใช่หรือว่าล้างสบู่ก็ได้
โอ้ บ๊ายบายกล้องบ๊ายบายกล้อง
บา
บ๊ายบา
ย
ยค่อยเจอกันใหม่นะ
ไปละ
ไปแล้ว